งานนะครับผม ให้พี่พี เอฟ ซี แล้วก็นักร้องใครที่ว่างก็ไปนะครับนักร้องบ้านสิงห์นะครับ นะครับก็รอรอรอไปงานนะครับแต่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะไปงานวันเกิด ไป ร่วมแสดงความยินดีกับการรับรางวัลของนุกหน่อยแล้วก็ ไปร่วม ส่งนุกไป ต่างประเทศได้ไปต่างประเทศ นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนครับรักทุกคนมากๆเลยนะเดี๋ยวนุกอาบน้ำก่อนนุกจะได้ออกไป งานแล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันวันสุดท้ายก่อนที่ จะกลับบ้าน เออวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ฮักเด้อทุกคนเด้อฮักเด้อแล้วก็ฝากด้วยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับจะเป็นการปล่อยเพลง ฟังในที่แรกของ อ่าล็อกอ่าปล่อยเพลงในช่องสิงห์มิวสิก ไม่แน่ไม่แน่ก็ช่องสิงห์มิวสิกไม่แน่ก็ช่องนุ๊กธนดลนะครับผม พลาฮักจากปลายปากกาของนุกเองนะครับและก็ถ้าใครได้มาคอนเสิร์ตก็จะเป็นการร้องครั้งแรกของเพลงเพลงนี้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับขอบคุณพลังรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ